ครับ คราวนี้เรามาดูข่าวกัน เกี่ยวกับ Formula วัน สำหรับ นักแข่งที่ชื่อว่า Mick Schumaker ครับ ลูกชายของแชมเปี้ยน F1 คือมิเชล ชูมัคเกอร์นะครับ ข่าวลงไว้ว่าอย่างนี้ครับว่า เจ็ด race แล้วยังไม่มีคะแนน นะครับ แล้วก็เออมีรถ เกิดอุบัติเหตุ คือรถ F1 ของ Mick Schumaker เนี่ยฮะ ประสบอุบัติเหตุสองครั้งทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างมากเลย นะครับ ความสามารถหรือทักษะ จนถึงเดี๋ยวนี้ ในการขับรถ F1 โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ค่อนข้างจะแย่ นะฮะทำให้มีบางคน เข้ามาคุยถึง Mick Schumaker ในการแข่ง F1 ตอนนี้ว่า เสื้อคลุมหนังที่คลุมอยู่นี้ ผ่านไปแล้ว นั่นหมายความว่า คนที่มีการอุ้มชูหรือดูแลหรือช่วยเหลืออะไรต่างๆ หายไปหมดแล้วนะครับ Mick Schumaker ต้องใช้ความสามารถของตัวเองในการแข่งขัน นะครับ ต้องแสดงถึงทักษะความสามารถให้มากกว่านี้นะครับ นะฮะ แล้วคราวนี้ โดยเฉพาะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถในการแข่งที่สนามโมนาโคเนี่ยครับ ค่อนข้างเสียหายหนักมากเพราะรถขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับ นะฮะ มันทำให้ทีม Haas นะครับ ค่อนข้างที่จะ ลำบากใจนะฮะ เพราะว่าจะ ไหนจะต้องเป็นเรื่องรถเรื่องเงินอะไรต่างๆนานาครับผม นะฮะ คราวนี้ Mick Schumaker เนี่ยปกติก็จะค่อนข้างทำรถพังนะครับ แม้แกจะบอกว่าฤดูการแข่งขันนี้ค่อนข้างจะอีกยาว แต่ก็ เมื่อรถพังหลายครั้งนี้ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ Mick Schumaker ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีครับผม โดยการมีอุบัติเหตุกับรถ F1 ของมิกก็คือ Mick Schumaker นะครับ แจ้งว่าในช่วงทางผ่านของ รถเกิดไหลออกไป แล้วก็เขา ทางมิกเองไม่สามารถที่จะ บังคับรถให้กลับมาอยู่ใน track ได้นะครับผม ก็เลยเกิดความเสียหายตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ สำหรับกึนเทอร์ สไตเนอร์นะฮะ หัวหน้าทีมของ Haas นะครับ ก็บอกว่า เขาเองค่อนข้างที่จะ โมโหฉุนเฉียวนะครับผม ว่า เมื่อมีการเสียหายหนักขนาดนี้นะครับ เราต้องมองต่อไปว่าเราจะเดินทางยังไงต่อ เขาบอกว่า ครั้งนี้นั้นรถ F1 ของ Haas เนี่ยเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ เสียหายค่อนข้างหนัก และเนื่องด้วยทีม Haas ประสบปัญหาการเงินล่อยหลอลงอย่างมาก จากการที่รถพังจากสนามแข่งชินด้า ครั้งนั้น Mick Schumaker ขับรถ วี เอฟ ยี่สิบสอง ไปชนกับ เวอริเออร์ ส่วนครั้งนี้ ที่ French Riviera ประสบอุบัติเหตุรถ เอฟ วัน เหินปะทะกับ barrier ขาดเป็นสองส่วน สำหรับความเสียหายในครั้งแรกนั้นนะครับ ที่ซาอุดิอาระเบียนั้นกุนเทอร์ ชไตเนอร์ประเมินค่าเสียหายไว้ประมาณ หนึ่งล้านดอลลาร์ เป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นโมนาโคครั้งนี้รถเหิน ไปปะทะกับแผงกั้น barrier จนขาดเป็นสองส่วน กุนเทอร์ประเมินว่าค่าเสียหายครั้งนี้ประมาณครึ่งล้านดอลลาร์เป็นอย่างน้อย ที่ที่ว่าต้องใช้เงิน ซ่อมรถประมาณครึ่งล้านนี้ด้วยเนื่องว่าเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อและค่าขนส่งพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า รถ เอฟ วัน นี้จะแข่งเป็นสนามสนามไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นจะต้องมี พวกอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับส่งไปตามประเทศต่างๆที่ทีมรถ เอฟ วัน ไปเตรียมทำการแข่งขันอยู่ที่ณประเทศนั้นๆนะครับ ทีมงานจึงไม่ค่อยพอใจเพราะว่าทีมทีมทีมเองก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ กุนเทอร์ สไตเนอร์เคยเตือนนักขับเขาว่าให้พยายาม save รถให้มากที่สุดโดยเฉพาะในสนามโมนาโคแห่งนี้ โดยให้นักขับมองว่า ความสามารถจะทำให้เซ็นสัญญาต่อหรือไม่ อย่าให้มองไปว่าถ้ารถพังแล้วก็จะทีมงานจะต้องใช้จ่ายเงินเยอะอะไรก็ตามไม่ให้มองแบบนั้นจะให้มองว่าถ้าขับดีคุณก็จะได้เซ็นสัญญาต่อแต่ถ้าเราขับไม่ดีเราก็จะไม่ให้คุณเซ็นสัญญาอีก นะครับ ส่วน Mick Schumaker เองนี่สัญญากับทีม Haas จะหมดลงหลังฤดูกาลนี้ซึ่งก็ไม่มี option เสริมใดๆอีกสำหรับมิกกับทีม Haas นะครับนอกจากจะต้องสร้างผลงานที่ดีให้ทีม แล้วก็ save รายจ่ายของทีมให้มากที่สุด สนามถัดมาจะเป็นสนาม บาคูอาเซอร์ไบจานในอีก สองอาทิตย์ที่จะถึงนี้ กุนเทอร์กล่าวว่าอยากให้มิกคิดถึงที่นั่งของรถ เอฟ วัน ในทีม Haas ของเขานะครับ แล้วก็บอกว่าทุกสายตาขณะนี้จับจ้องมาที่มิก ดูซิว่าผลงานของมิกจะเป็นยังไงบ้าง ที่สนามอาเซอร์ไบจานนี้จะเป็น street race นะครับความเร็วสูงไม่มีด้านข้างถนนหรือเรียกว่า run off zone นะครับ จะเป็น track วิ่งแล้วก็ด้านข้างก็จะเต็มไปด้วยกำแพงคล้ายๆกับโมนาโค ดังนั้นกุนเทอร์ได้เตือนมิกไว้ก่อนเลยว่าห้ามทำรถพังเสียหายโดยเด็ดขาด นะครับไม่มิฉะนั้นสัญญาคราวหน้าเราจะไม่มีอีกแล้ว นะครับโอเคถ้างั้นเราคอยมาดูกันอีกสองอาทิตย์นะครับว่าการแข่ง เอฟ วัน มิกจะทำได้หรือไม่หรือทำได้ดีมากน้อยอย่างไรนะครับ สำหรับครั้งนี้ข่าวจาก เอฟ วัน ผมก็ขอแจ้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับพบกันครั้งหน้าครับ